ให้ดูพุง ช่วงนี้โบก็อ้วนขึ้นนะคะสำหรับใครที่ถามว่าโบควบคุมน้ำหนักยังไงดูแลอาหารดูแลการกินยังไงนี่ตัวนี้เลยนะคะเพอร์ริน่า สำหรับสาวๆที่อยากลดน้ำหนักหรือว่ามองหาอาหารเสริมที่ควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้ออกกำลังกายนี่โบแนะนำเลยนะคะวันละ1เม็ดเดี๋ยวให้ดูนี่ วันละ1เม็ดนะคะ1กล่องมี10แคปซูลสีขาวๆแบบนี้ เห็นผลภายใน1กล่องแน่นอนตัวนี้นะคะเพอร์ริน่าจะช่วยทำให้ร่างกายเราเผาผลาญดีขึ้นนะคะรวมไปถึงสำหรับใครที่ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ว่าก็ลงยากลงช้าตัวนี้ก็กินควบคู่กันไปด้วย จะทำให้หุ่นเพรียวขึ้นไขมันสะสมในร่างกายนะคะนี่เห็นไหม ลดน้อยลงโบชอบกินอาหารดึกๆแบบกว่าจะตื่นก็เย็นแล้วอ่ะมื้อแรกก็ปาไปมืดและมื้อที่สองก็ดึกดื่นค่ำคืน กลางคืนก่อนนอนยังกินขนมกินอะไรอยู่เลย ตัวนี้ช่วยได้นะคะ แค่วันละ1เม็ด1เม็ดก่อนอาหาร มีอย.ด้วย อุ้ยกลับหัว เท่านี้เอง วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายให้ดูพุงอีกที เห็นไหม